วันนี้น้องข้าวหอมจะมาร้องเพลงขอบใจเด้อจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมจะมาร้องเพลงขอบใจเด้อให้ฟังค่ะ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงนี้ ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆ ที่ปลอบใจยังบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆ ออกจะเหงาๆ แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็ให้เสียใจอยู่เด้ คือถืกเทตอนเฮารู้สึกดี แต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อๆ ก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำ ย้อนใจง่าย พอสิฮักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเชื่อจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ล้มถิ่มเขาบ่ได้เสียดาย ขอเก็บเอามาปลื้มอ่านไปไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้ ตอนที่บ่ได้คิดหยัง คือถืกเทตอนเฮารู้สึกดี แต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อๆ ก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำ ย้อนใจง่าย พอสิฮักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเชื่อจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ล้มถิ่มเขาบ่ได้เสียดาย ขอเก็บเอามาปลื้มอ่านไปไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้ ตอนที่บ่ได้คิดหยัง คือถืกเทตอนเฮารู้สึกดี แต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อๆ ก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำ ย้อนใจง่าย พอสิฮักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเชื่อจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ล้มถิ่มเขาบ่ได้เสียดาย ขอเก็บเอามาปลื้มอ่านไปไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้ ตอนที่บ่ได้คิดหยัง ໂດຍທີ່ໂປບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງ. ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ມາເຮັດໃຫ້ເຜີ ຄິດວ່າເຮົາເປັນຄົນສຳຄັນ ແຕ່ຄວາມຈິງມັນກໍພໍສ່ຳນັ້ນ ເຮົາກໍແຄ່ຄົນທົ່ວໄປ. ຄຸຍຈົບກໍລົ້ມຖິ້ມເຂົາບໍ່ໄດ້ເສຍດາຍ ຂໍເກັບເອົາມາປະມານໄປໄປ. ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົານັ່ງໄຫ້ ໂດຍທີ່ໂປບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈເດີ້. ຂອບໃຈຕົງອີ່ຫຼີ.
บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ.